สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกครั้งนะคะ กับความรู้ภาษาอังกฤษที่เมื่อเรารู้แล้ว จะทำให้ชาติไทยของเราเจริญค่ะ วันนี้นะคะครูจิงก็อยากจะมาแก้ปัญหาชวนงงอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ก็คือว่าทำไมเวลาเราเจอ verb มันชอบเติม ed ใครเติม ed เข้าไปหลัง verb ช่องหนึ่งแล้วเขาเติมไปเพื่ออะไรนะคะ เราจะมาเฉลยให้รู้กันแบบคลิปเดียวจบกันไปเลยค่ะ นับแต่นี้ไปเจอ verb เติม ed เราจะเข้าใจเขาจริงๆ และไม่ตกใจอีกต่อไปว่ามันแปลว่าอะไรนะนะคะ verb ค่ะ ช่องหนึ่งเราจะเติม ed เข้าไปก็เพราะว่าเหตุผล 4 อย่างค่ะ เหตุผลที่ 1 เป็นอย่างนี้ค่ะ คือเราอะเติม ed เข้าไปจาก verb ช่อง 1 ก็เพราะว่าเราอยากจะให้มันเกิดเป็น tense tense หนึ่งอะค่ะ ที่เรียกว่า past tense การทำแบบนี้นะคะ เราก็จะเรียกมันว่า verb ช่อง 2 ค่ะ verb ส่วนใหญ่อะค่ะ อยากบอกอดีตจะต้องเติม ed เข้าไปจากช่อง 1 ยกเว้น verb 141 ตัวซึ่งไม่ปกตินะคะ ครูจิงเคยพูดเรื่องนี้แล้วในคลิปที่ชื่อว่า irregular ค่ะ ลองย้อนกลับไปดูนะคะแต่ถ้า verb ตัวนั้นเป็นปกติ เราอยากบอกว่าเราทำ verb นี้เสร็จไปแล้วในอดีต เราเติม ed เข้าไป แล้วอย่าลืมใส่คำบอกเวลาเข้าไปด้วยนะคะ เช่น เมื่อวานเนี้ยฉันทอดไก่ เห็นไหมคะ เราก็เอา verb fry ที่แปลว่าทอดของเรา เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม ed ฝรั่งก็จะเข้าใจว่า อ๋อ เราจะทำ past tense ที่แปลว่าทอดไก่เสร็จไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ทีนี้บางครั้งค่ะ เราเห็น verb เติม ed อีกแล้ว แต่เอ๊ะช้าก่อน ทำไมวันนี้ข้างหน้ามันมี have นะคะ ก็เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่อดีตแล้ว แต่ฝรั่งเนี่ยอยากจะทำ tense ที่ชื่อว่า perfect ค่ะนะคะ วิธีการก็คือเดี๋ยวฝรั่งเนี่ยค่ะ เขาก็จะเอา verb to have ใส่เข้าไปข้างหน้า verb ช่อง 3 ของเรานะคะ ตอนนี้เติม ed เหมือนเดิมนะคะ แต่ไม่เรียก verb ช่อง 2 และให้เรียกว่า verb ช่อง 3 ค่ะนะคะ แล้วเช่นเคยนะคะ ถ้า verb ตัวนั้นเป็นปกติ วิธีการเป็น verb ช่อง 3 ของมันก็คือเติม ed แบบนี้ แต่ถ้ามันอยู่ใน 141 ตัวซึ่งไม่ปกติอะค่ะ มันก็จะมี verb ช่อง 3 หน้าตาแปลกๆนะคะ เช่น break อาจจะมีช่อง 2 เป็น broke แล้วก็มีช่อง 3 เป็น broken มันคือ verb ไม่ปกติ แต่คำว่า fry ของเราในวันนี้เป็น verb ปกติค่ะ แล้วที่เราเห็น ed นี้ไม่ใช่ช่อง 2 นะคะ เป็นช่อง 3 แล้วทำไมครูจิงถึงรู้ ก็เพราะว่าข้างหน้ามันมี verb ตัวนี้ไงคะ มี verb to have แล้วไม่ใช่แค่ have นะคะ มันอาจจะกลายเป็น has หรือเป็น had ก็ได้ มันคือ perfect tense ค่ะ มีไว้เพื่อบอกว่าก่อนปัจจุบันฉันทอดไก่เสร็จแล้วนะคะ เป็นอดีตชนิดหนึ่งซึ่งไม่ระบุเวลาแน่ชัดค่ะ แต่ถ้ามันเป็น had มันก็จะเป็น past perfect ซึ่งเกิดก่อน past นะคะ เรื่อง tense นี้ค่ะ ลองย้อนกลับไปดูนะคะ ในคลิปที่ชื่อว่า perfect tense ค่ะ แล้วเราจะเข้าใจมันดีขึ้นนะคะทีนี้ verb ช่อง 3 เนี่ยค่ะ ยังมีประโยชน์อีกอะค่ะ ก็คือเราสามารถเอา verb to be นะคะ ใส่เข้าไปข้างหน้า verb ช่อง 3 ของเราค่ะ แล้วมันก็จะเกิดเป็นปรากฏการณ์ที่เขาเรียกกันว่า passive ค่ะ ที่มันแปลว่าถูกทำอะค่ะ เช่นประโยคที่ 3 เนี่ยค่ะ จะแปลว่าไก่ถูกทอดโดยฉันเมื่อวานนี้ เห็นไหมคะ ไก่ถูกทอด อยากบอกแบบนี้จะต้องใส่ verb to be เข้าไปหน้า verb ช่อง 3 ที่เติม ed ของเรานะคะ ทีนี้ verb to be ที่ครูจิงเขียนไว้เนี่ยค่ะ มันไม่ใช่ verb to be จริงๆหรอกนะคะ มันอาจจะเป็น is am are เป็น was เป็น were เป็น will be ได้หมดเลยอะค่ะ เป็น been ก็ได้ ขอเพียงแค่มันมาจาก verb to be แล้วไปอยู่หน้า verb ช่อง 3 ของเรา เราจะได้ปรากฏการณ์ passive แปลว่าถูกทำนะคะ อ้าว ทีนี้นะคะ บางทีค่ะ หน้า verb ช่อง 3 ของเราไม่มีอะไรเลยค่ะ นะคะ มันก็จะทำให้ verb ช่อง 3 ของเราเนี่ย ไปอยู่หน้า noun แล้วทำหน้าที่เป็นคำขยายที่เรียกว่า adjective อะค่ะ นะคะ อย่างเช่นถ้ามีคนเขียนว่า fried chicken มันจะแปลว่าไก่ทอด ไม่ใช่ verb ช่อง 2 ที่แปลว่าไก่ทอดเสร็จแล้วนะคะ ขอย้ำว่า fried chicken แปลว่าไก่ทอด ไก่ที่ถูกเราทอดอะค่ะ ภาษาไทยเรียกว่าไก่ทอด ไม่ใช่ไก่ย่าง ไม่ใช่ไก่ต้มอะค่ะ นะคะ ทีนี้พอเราอยากจะเก่งเรื่อง verb ช่อง 3 ที่เอามาทำหน้าที่เป็น adjective ได้นะคะ เราก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่ชื่อว่า verb wanna be adjective ในช่องของเรานะคะ แล้วเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เรามี verb เติม ed ให้เราเห็นเต็มไปหมดเลย แต่นับตั้งแต่วันนี้ไปเราจะไม่ตกใจนะคะ มันทำร้ายเราไม่ได้และ ยุติความงงไว้นะคะ ถ้ามันมาตัวเดียว มันเป็น verb ช่อง 2 แล้วมันบอกอดีต ถ้าข้างหน้ามันมี verb to have มันกำลังจะทำ perfect tense ซึ่งบอกว่าทำเสร็จแล้วนะคะ มีทุกรุ่นค่ะ เสร็จก่อนปัจจุบัน เสร็จก่อนอดีต เสร็จก่อนอนาคต ล้วนแล้วแต่ต้องใช้ verb ช่อง 3 ทั้งนั้นนะคะ อ้าว แล้วถ้าเกิดข้างหน้ามันมี verb to be นะคะ เราจะต้องรู้ว่าเนี่ยมันแปลว่าถูกทำนะคะ มันเป็น verb ช่อง 3 แล้วมันแปลว่าถูกทำ แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็น verb ช่อง 3 ของเราไปอยู่หน้าคำนาม มันกำลังจะไปขยายนาม แล้วบอกว่านามนั้นนะถูกทำนะคะ เราเรียกว่ามันเป็น adjective ไปแล้ว เป็นคำขยายนามนะคะ แล้วก็หวังว่านับแต่นี้ไปเจอ verb ช่อง 3 เราเข้าใจฝรั่งเลย เขาเขียนมาทำไม และในวันที่เราจะต้องสื่อสารไปให้เขาอะค่ะ เราก็จะพูดและเขียนได้อย่างถูกต้องและมั่นใจนะคะ หวังว่าทุกคนก็จะนำความรู้นี้ไปใช้ แล้วก็แบ่งปันให้คนอื่นด้วย แล้วก็กลับมาพบกันทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ